ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้กาครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วเนาะครับเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่ครับมาเป็นมาหลายมื้อแล้ว ผมสิพามาเอาเคล็ดครับเอาเคล็ด เบิ่งฟ้าฝนมันสิบ่ตกอีหลีบ่ครับพี่น้องครับเบิ่งเด้อผมสิเอาเคล็ดเด้อพี่น้องเด้อ
มาหามามา
มามื้อนี้นี่ครับนี่ไง
มาเร็ว มาหาแม่มา
รดน้ำเลยครับรดน้ำเรียกฝนกันเด้อครับพี่น้องเด้อมื้อนี้
ตกฝนตกคนละ
เอาเคล็ดนะครับเอาเคล็ดนี่ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้วคือมื้อนี้กาครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานะครับคือฝนสิตกนี่ครับแต่ว่าบ่ตก
ไอ้ดินวะ
เป็นแบบนี้มาสองสามมือแหละเดี๋ยวผมจะเอาเคล็ดนะครับเคล็ดลับเคล็ดลับเรียกฝนครับเรียกฝนครับนี่ครับเข้ากับเห็ดฝนตกซะเลยครับนี่ครับ
ไปไปเข้ามาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝนกระตกแน่นอนครับมาลุ้นนะครับมานี่ว่าฝนสิตกบ่ครับผมอันนี้คือเคล็ดลับครับเรียกฝนเนาะอ่านี่แหละครับฝนมาเด้อฝนเด้อ ฝนจงโปรยลงมาโปรยลงมาเด้อครับเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับในการเรียกฝนนะครับ เพิ่นกะตั้งเข้ามาหลายมือแล้วแต่ยังบ่ตกนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ละมาลุ้นกันพี่น้องครับ ฝนสิเทลงมาหรือสิบ่เทครับเคล็ดลับของผมนี่สิใส่ได้ผลบ่ รอลุ้นรอลุ้นครับรอลุ้นตอนเย็นนี้ครับอ่า ฝนเทลงมาเทลงมานะครับผมให้หน้าตุ่มมงหน้าตุ่มมงหน้าตุ่มมง ให้ส่งกูเปียกส่งกูเปียกส่งกูเปียกอ้าวครับผม